Departing from Bangkok กรุงเทพอภิวัฒน์ Central Terminal. Thank you.
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับผม วันนี้เราก็อยู่สถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับแล้วก็สถานีหมอชิต2นะครับผมวันนี้พงก็จะพามาอัปเดตเนาะพามาชมบรรยากาศ ที่หมอชิต2แล้วก็สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับซึ่งจะ มีการกลับ บ้านเนาะของประชาชนนะครับซึ่งเป็นเทศกาลช่วงสงกรานต์นะครับ ซึ่งผมก็มาทำคลิปนะครับผมโทษทีครับมาทำคลิปนะครับผมก็เป็นวันที่ 8 เมษายน 2567 นะครับเดี๋ยวจะพาไปดู บรรยากาศนะของพี่น้องประชาชนนะครับที่จะกลับต่างจังหวัดนะครับ ตรงบริเวณสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นสถานีหมอชิต2นะครับผมเป็นลำดับต่อไปนะครับไปกัน สำหรับนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็นประตู E เนาะเป็นทางออกของผู้โดยสารขาออกสายใต้นะครับ ตอนนี้วันที่ 8 นะครับผม 8 เมษายนเนาะผู้โดยสารก็กำลังเดินทางเนาะ สำหรับนี้นะครับผู้คนก็รอขบวนที่ 37 เนาะก็ผู้โดยสารก็ต่อแถวรอขึ้นนะครับ ปลายแถวเนี่ยก็น่าจะประมาณ ประตูเลยนะครับผมประตูที่จะออกไปด้านนอกซื้อตั๋วนะครับเพื่อนๆครับผม นี่ฮะสำหรับบริเวณจำหน่ายตั๋วนะครับก็ยังไม่หนาแน่นนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองไปถามว่าตั๋วรถเต็มหมดหรือยังนะครับผม ตอนนี้รถไฟนะ ทุกขบวนนะครับแม้กระทั่ง บัตรยืนนะครับก็เต็มทุกสายเลยนะครับผมก็สายเหนืออีสานใต้นะครับเต็มทุกขบวนเลยนะครับเพื่อนๆครับเป็นตอนเย็นนะครับผู้โดยสารก็จะเริ่มหนาแน่นนะครับผมก็จะเป็นรถเที่ยวสายเหนือแล้วก็สายอีสานนะครับ สำหรับสายใต้นะครับก็ยังมีรถ ขบวนนะครับก็จะเป็นสายตรังเนาะประมาณ 18 นาฬิกานะครับผม ก็จะขึ้นประตู E เนาะส่วนประตู B ก็จะเป็นรถเที่ยวของเชียงใหม่ ครับผมเชียงใหม่ นี่ฮะ ก็ 16:50 นะครับผมก็จะเป็นขบวน 31 17:30 ก็จะเป็นขบวน 169 ยะลา ครับผม 18:40 นะฮะก็จะเป็นด่วนพิเศษเชียงใหม่ 18:50 ก็จะเป็นตรังครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นสายอีสานเนาะคิดว่าดึกๆก็ จะเต็มพื้นที่เนาะผู้โดยสารก็เต็มทุกขบวนเลยครับ รวมไปถึง ตั๋วยืนนะครับเพื่อนๆครับ สำหรับจุดนี้เป็นจุดรถขึ้นบขส.เนาะ ครับผมเป็นจุดพักผู้โดยสารบขส.ตอนนี้บขส.ก็ บางคันนะครับก็เข้ามารับตรงบริเวณสถานีรถไฟกรุงเทพอภิวัฒน์แล้วนะครับผม อ๋ออันนี้กลับจากเขื่อนภูมิพลใช่ไหมพี่ ครับผมนี่ก็เป็นรถที่กลับมาจากจังหวัดนะครับก็จะมาส่งผู้โดยสารตรงบริเวณสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ด้วยนะครับผม นี่ฮะ ก็จะมาส่งบริเวณประตู2เนาะ ผู้โดยสารก็สามารถที่จะไปต่อ รถไฟทางไกลได้แล้วก็เป็นรถไฟสายสีน้ำเงินนะครับหรือว่าแท็กซี่หรือว่ารถเมล์ ต่อได้เลยนะครับ บรรยากาศ กลับบ้านของประชาชนนะครับพี่น้องเนาะ ก็เป็นบรรยากาศของสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ ซึ่งก็มีประชาชนเดินทาง ก็เริ่มเดินทางแล้วครับหนาแน่นเนาะก็เต็มสำหรับวันนี้นะครับวันที่7ก็เต็มทุกขบวนนะครับรวมไปถึง ตั๋วยืนเนาะครับผมตั๋วยืนก็ เต็มนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะพอมีนะครับก็จะเป็นรถด่วนนะครับผมซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณเย็นๆแล้วครับก็เกือบจะ5 โมงเย็นเนาะก็มีประชาชน เริ่ม มารอ ที่จะโดยสารรถไฟนะครับผมซึ่ง ขบวนสายใต้ก็เริ่มออกกันไปเยอะแล้วนะครับก็จะเหลือขบวนยะลากับขบวนตรังเนาะที่เหลือก็จะเป็นขบวนของสายเหนือนะครับผมเป็นเชียงใหม่นะแล้วก็จะเป็นสายอีสานนะครับก็จะดึกๆหน่อยเนาะ โอเคสถานีขนส่งหมอชิต2ต่อนะครับผมซึ่งคงพามาอัปเดตเนาะชมบรรยากาศ ช่วงกลับบ้านของประชาชนนะครับ เป็นวันที่8นะครับ8 เมษายน 2567 นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวพงก็จะพาไปอัปเดตบรรยากาศที่สถานีขนส่งหมอชิต2ต่อเนาะ ซึ่งก็จะสามารถนั่งรถต่อไปได้นะครับสำหรับผู้ที่ ไม่อยากจะใช้บริการรถขสมก.หรือว่าแท็กซี่ หรือว่าเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ บริเวณนี้ข้างหลังผมนะครับก็จะเป็นเดินมาจากสถานี กลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับผมแล้วก็เดินตกอย่างนี้นะครับนี่ฮะ ปกติข้างบนนี้จะเป็นเกือกม้าสำหรับรถที่จะวิ่งจากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับที่จะไปหมอชิตเนาะ แต่ว่าพงเดินมาเรื่อยๆนะครับครับผม โอเคครับผมก็จะมีทางเดินเนาะทางสำหรับรถแต่ว่าตรงนี้จะไม่ปลอดภัยนะครับผมแต่ว่าถ้าจะข้ามไปก็จะข้ามไปหมอชิตได้โอเคแต่ว่าก็ระวังรถไฟ โอเค ก็สำหรับผู้ที่จะไม่ใช้บริการขสมก.หรือว่า รถมอเตอร์ไซค์หรือว่าแท็กซี่นะครับก็สามารถเดินเลาะๆมาข้ามทางรถไฟ ตรงนี้จะเป็น สถานีขนส่งหมอชิต2เนาะก็จะเป็นข้างหลังสมัยก่อนก็คือรถ ก็มาจอดด้านนี้นะครับสำหรับผู้โดยสาร ที่มาจาก ต่างจังหวัดนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ก็ไปจอดด้านหน้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวคงจะพาเดินไปข้างหลังนะครับแล้วก็เดินเลาะๆไปข้างหน้ากันนะครับ สำหรับบริเวณด้านหลังก็ยังมีรถ ตู้เนาะเคหะบางพลีกิ่งแก้วบางบ่อเนาะมหาชัยอะไรอย่างเงี้ยครับผมบางบอนนะครับผม สำหรับนี้ก็เป็นบริเวณด้านหลังเนาะด้านหลังสมัยก่อนที่ว่าเดินเชื่อมต่อด้านหลังมาขสมก.นะครับผมตอนนี้ก็ปิดแล้วนะครับผมแต่ว่าก็ยังมีร้านอาหารเนาะมีผู้คนสัญจรเดินทาง ไปมาอยู่นะครับผม เนี่ย ครับผม
วันมาค่ะน้องวันนี้ไอ้วันไม่มาขาย
นี่ครับเพื่อนๆก็ตรงไปก็จะเป็น ผู้โดยสารขาออกเนาะ150 เมตร พื้นที่ขายตั๋วเนาะเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศสำหรับนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างล่างเนาะชั้นหนึ่งของ ขนส่งหมอชิต2นะครับเที่ยวประมาณเวลา 17:30 นะครับผู้คนก็ หนาแน่นอยู่นะครับ นี่ฮะก็ของสมบัติทัวร์ก็ยังมีตั๋ว ให้ขายอยู่นะครับผมก็ยังพอมีว่างเนาะ นี่ฮะก็เป็นบรรยากาศชั้นหนึ่งเนาะ ผู้โดยสารก็หนาแน่นนะครับผม นี่ฮะก็เป็นประตูทางออกสำหรับมารอ รถเนาะเป็นชานชาลา ก็ผู้โดยสารก็ หนาแน่นนะครับ นี่ฮะก็เป็นบรรยากาศพี่น้องประชาชนกลับบ้านนะครับก็จะมีถุง เป็นจะบอกว่าเป็นถุงอะไรนะครับ เป็นถุงแฟชั่นเลยครับ ถุงชาวเล นะ เดี๋ยวคงจะพาข้ามไปฝั่งนู้นนะครับฝั่งนู้นน่าจะเป็นรถของ บริษัทร่วมเนาะขสมขนส่งบริษัทขนส่งเนาะ ก็จะมีพวกสมบัติทัวร์ ฮะสมบัติทัวร์เมื่อกี้ก็เห็นซื้อตั๋วกันก็น่าจะมีที่ว่างอยู่เนาะ ครับผม ฝั่งนี้ก็จะเป็นของคส เป็นของบริษัทขนส่งนะครับ ก็ประชาชนก็เริ่มทยอยกัน มาขึ้นรถเนาะแล้วก็รถเที่ยวเวลาก็เริ่มเข้ามารับผู้โดยสาร นี่ฮะผู้คนก็หนาแน่นอยู่ครับแต่ยังไม่หนาแน่นเนาะน่าจะเป็นเที่ยวดึกๆเนาะ ครับผมอันนี้ก็จะเป็นรถทางไกลเนาะผู้โดยสารก็เป็นทางไกลก่อนก็จะเป็นพวกเชียงใหม่แม่สายแม่ฮ่องสอนอย่างเงี้ยนะครับ ของสมบัติทัวร์ ครับผม เที่ยวเวลาช่วงนี้เป็นรถสายไกลนะครับ สายไกลก็จะเป็นพวกเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนสมบัติทัวร์นะครับ เที่ยวอีสานน่าจะประมาณดึกๆเนาะประมาณสักทุ่ม2 ทุ่ม3 ทุ่ม นี่ครับแม่ฮ่องสอนเที่ยวตรงเนี้ยคันนี้ที่พาไปนะครับผมคันนี้ขับมันมากเลยครับ นั่งมันมากเลยแบบหลับไม่ได้ครับหลังติดเบาะ โค้งมากเลยครับแม่ฮ่องสอน ทุ่งช้างสมบัติทัวร์ ครับผมเนี่ยฮะก็เป็นบรรยากาศเนาะบรรยากาศของ ขนส่งหมอชิต2นะครับที่นำมาฝาก เดี๋ยวคงจะพาขึ้นไปชั้น2เนาะ บริเวณขายตั๋วของ ภาคอีสานเนาะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนไปชมบนกันเนาะ ฝั่งนี้ก็เป็นสวัสดีอีสานเนาะซึ่งเป็นกรุงเทพบึงกาฬตัวนี้จะเป็นสายใหม่ ครับผม เนี่ยฮะก็ เที่ยวล่าสุดที่พงใช้ก็เป็นสวัสดีอีสานจะเป็นสายเก่าเนาะบึงกาฬหนองคาย วันนี้สวัสดีอีสานก็แน่นเหมือนเดิมครับผมก็ผู้คนก็ใช้บริการ เต็มครับผมต้องบอกว่าเบาะดีมากเลยครับหลับสบาย โอเคนี่ก็เป็น สวัสดีอีสาน สำหรับนี้นะครับก็เป็นกรุงเทพตรังเนาะวิ่งสายใต้นะครับจากหมอชิต2ก็จะไป ขนส่งของสายใต้เนาะสายใต้ใหม่ นะมีแม่สาย สำหรับนี่ก็เป็นบริเวณขายตั๋วชั้น2เนาะก็ ยังมี ประชาชนผู้โดยสารสามารถซื้อตั๋วได้อยู่นะครับผม เนี่ยก็หนาแน่นอยู่ครับ คิดว่าดึกๆน่าจะหนาแน่นมากกว่านี้นะครับน่าจะเป็นเที่ยวดึกของสายอีสานเนาะน่าจะหนาแน่นกว่านี้ เนี่ยครับก็เป็นบรรยากาศของประชาชนเดินทางกลับบ้านช่วงสงกรานต์ สำหรับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่เดินทางกลับต่างจังหวัดนะครับ ในช่วงสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับปลอดภัยทุกเส้นทางนะครับผม สวัสดีปีใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ